ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่านะครับเพิ่งผ่านไปสองยกเท่านั้นเองครับยกที่สามครับ คู่ที่สองของวันนี้ครับเตะขาครับอำนวยเดช เตะซ้ายครับเข้าชายโครงแข้งซ้ายต่อยซ้าย อ่ะสองอำนวยเดชครับ เนี่ยครับก็เอาโอ้โหหัวขา อำนวยเดชโดนแล้วจะเอาคืน คืนได้ไหมครับ
ต่างฝ่ายต่างโดนทั้งคู่ครับซ้ายครับเติมหมัดซ้ายครับอำนวยเดชหมัดซ้ายของเพชรไทรทองขึ้นมาเหมือนกันครับ ล็อกครับวงในตีซ้ายครับโอ้ใช้ความใหญ่ครับทางด้านเพชร
เอาถีบคืนครับ ต่อยซ้ายลำตัวครับอำนวยเดช เอาละครับเพชรไทรทองจับได้ตีเข่าซ้าย ซ้ายเหน็บไปครับอำนวยเดชพยายามจะตีขวาแล้วบิดโอ้โห มา หัวทิ่มหัวตำจะจะคิ้วเป็นเลขแปดแล้วนะครับคิ้วผูกโบแล้วครับเพชรไทรทองครับ โอ้หมัดซ้ายตรงครับของอำนวยเดช แล้วก็อัดยัดเข่าเขาซ้ายเข้าไปเหมือนจะทำง่ายนะครับแต่ว่ามันจังหวะมันต้องพอเหมาะพอเจาะเป็นไหวพริบของคนทำนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าเพชรไทรทองยังบู๊ยังสู้อยู่ครับอ้าวแทงซ้ายครับ ขวาครับ เอาเอาอีกแล้วครับโอ้โหเหลี่ยมพระการครับ
โอ้จังหวะบิดแล้ว แทงเสยไปเลยครับซ้ายครับ ใช้กำลังเยอะครับส่วนคนโดนกระทำก็เสียเรี่ยวแรงเยอะเช่นเดียวกันครับ ล็อกมาตีครับตีมาตีคืนครับโอ้โห
ทุกครั้งในการล้มหัวที่หัวตามเนี่ยแรงมันก็หายไปทีละนิดทีละนิดครับต่อยลำตัวแล้วขึ้นบนหมัดขวาซ้ายขวาครับหมัดซ้ายหมัดขวาครับตีเข่าเอาบวกศอกกูหุยศอกขวาเอาเจอศอกซ้ายของอำนวยเดชครับแม่นกว่าครับ โอ้แล้วกรรมการนี่ยุติเลยครับโอ้โหนี่ครับสุดจัดประหลัดไม่ต้องบอกแล้วครับ ทำให้ดูเลยครับ ชูมือไปนะครับที่อำนวยเดชววันทวีครับจากอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ
โอ้นี่ครับคือพออย่างที่เรียนให้ทราบว่าโดนแล้วครับเริ่มอ่อนแรงครับแล้วหมัดครับรัวชุดใหญ่ครับมีบวกศอกคืนครับทำท่าได้ลุ้นได้เสียวเหมือนกันครับแต่จังหวะบวกอีกทีนึงนี่โดนศอกของอำนวยเดชเข้าไปครับดูครับฮุกซ้ายนี่หมัดชุดนี้นี่เริ่มเริ่มเมาครับเริ่มเมาแต่ยังบวกศอกได้ครับบวกศอกได้แล้วจังหวะบวกอีกทีครับโดนก่อนครับ นี่ครับ เอาครับย้ำอีกทีครับย้ำไปอีกทีครับ เริ่มเป๋ครับ จังหวะบวกคืนบวกได้ครับแล้วไปโดนนี่ครับศอกซ้ายครับ